ในส่วนต่อมานะครับ เราจะทำการสร้าง หน้าใหม่ให้กับเอกสารกันนะครับ ตอนนี้เอกสารของเราเนี่ยมีหน้าปกแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปสร้าง หน้าที่เอาไว้สำหรับทำสารบัญนะครับ ก็วิธีการนะครับก่อนอื่นนะครับเลื่อนลงไปที่ หน้าของเนื้อหา chapter 1 ก่อน chapter 1 นะครับ จากนั้นให้คลิกเมาส์นะครับที่หน้าข้อความดังกล่าวนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง blank page คำสั่งนี้จะอยู่ในเมนู insert นะครับ คำสั่ง blank page นะครับก็คือแทรกหน้าเปล่าขึ้นมานะครับ ตอนนี้นะครับเราจะได้หน้าเปล่าๆแทรกเข้ามาระหว่างหน้าปกกับเนื้อหานะครับ ซึ่งจริงๆถ้าดูดีๆนะครับมันก็คือการใช้คำสั่ง page break นั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ย นะครับ ที่บรรทัดแรกของหน้าเปล่านะครับมันจะมีบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ารูปแบบเนี่ยติดมาด้วยนะครับ เราจะทำการเอารูปแบบตรงนี้ออกกันนะครับ โดยการเลือกเมนู Home นะฮะ จากนั้นไปที่ คำสั่งนี้นะครับ clear formatting นะครับ คลิกเมาส์เลยครับ รูปแบบดังกล่าวก็จะหายไปนะครับคำสั่ง clear formatting ก็คือเป็นการล้างรูปแบบออกนะครับ โดยที่ ถ้ามีข้อความนะครับ ข้อความจะยังคงอยู่นะครับ ส่วนรูปแบบที่เราเคยจัดไว้ไม่ว่าจะเป็นสีหรืออะไรต่างๆ จะหายไปนะครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับ เราจะป้อนข้อความนะครับ table of content นะครับ ซึ่งอันหมายถึงสารบัญนั่นเองนะครับ กด enter นะครับ ตรงนี้นะฮะ จะให้นักศึกษาในป้อนเฉพาะ ชื่อหัวข้อหลักละกัน นั่นก็คือ chapter แต่ละ chapter นะครับ chapter 1 นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราป้อนข้อมูลได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ สั่งให้ cursor เนี่ยกระโดดไปยังส่วนท้ายของ บรรทัดนะครับ ด้วยการตั้ง สิ่งที่เรียกว่าแท็บนะครับ ก็มาดูที่มุมซ้ายนะครับของไม้บรรทัดนะครับ จะมีกลุ่มของการตั้งแท็บอยู่ ซึ่งตรงนี้จะเป็นแท็บที่ชื่อว่า left tab นะครับ วิธีการตั้งแท็บเนี่ย ก่อนอื่นจริง ๆ แล้วเราต้องเลือกก่อนว่าจะตั้งแท็บอะไรนะครับ จากนั้นก็ไปชี้ที่ ไม้บรรทัดด้านบนนะครับ เช่น ผมต้องการตั้งแท็บระยะ 6 นิ้วนะครับ ก็เอาเมาส์ชี้แล้วก็คลิกเข้าไป เราก็จะได้แท็บ ตามรูปแบบที่เราเลือกนะครับ นั่นก็คือแท็บซ้าย มาที่ระยะ 6 นิ้วนะครับ ทีนี้ทดลองนะครับ ทดลองโดยการกดปุ่มแท็บบนคีย์บอร์ด นะครับ จะเห็นว่า มีการกระโดดไปยังช่วงตำแหน่ง 6 นิ้วตามที่เราตั้งไว้นะครับ ต่อมานะครับ ผมมีความคิดอย่างหนึ่งว่าสารบัญที่เราเคยเจอแบบทั่วไปเนี่ย บางแบบก็จะมีการสร้างจุดไข่ปลาขึ้นมานะครับ เป็นแนวเลยนะครับ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถมองเห็นได้ง่ายว่าหัวเรื่องหัวข้อหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่หน้าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะถอยก่อน 1 ครั้งนะครับ กด backspace กลับไปนะครับ ผมจะอาศัยคำสั่งการตั้งแท็บแบบละเอียดนะครับ วิธีการเข้าไปใช้งานหน้าต่างแท็บแบบละเอียดเนี่ยจริงๆมันก็มีหลายวิธีนะครับ จะเข้าไปที่ส่วนของ Dialog Box Launcher ของ Paragraph ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คลิกปุ่มเล็กๆ ปุ่มนี้นะครับ จากนั้นก็เลือกแท็บ นะครับ ก็จะได้หน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปตรงแท็บที่เราได้ตั้งไว้ ก็ตรงนี้ต้องเล็งให้ดีนะครับ เพราะถ้าเล็งพลาดอาจจะเป็นการเพิ่มแท็บเข้าไปโดยไม่จำเป็นนะครับ นี่นะครับ มาต่อกันที่เรื่องของแท็บนะครับ เมื่อกี้นะครับผมต้องการที่จะสร้างแท็บ ซึ่งกดแท็บแล้วมีจุดไข่ปลานะครับ ผมต้องการจะเปลี่ยนระยะแท็บด้วยนะครับ ผมจะใส่เลขข้างบนนะครับ ของเดิมเป็น 6 นิ้วนะครับ ผมจะใส่ 6.5 นะครับ จากนั้นกำหนดรูปแบบเป็น right tab เหตุที่ต้องกำหนดเป็น right ก็คือผมต้องการให้ด้านหลังเนี่ยมันเสมอกันนะครับ จากนั้นกำหนด leader นะครับเป็นหมายเลข 2 ซึ่งจะได้จุดไข่ปลาเมื่อเรากดแท็บนะครับ โอเคนะครับ 3 จุดนะครับ 1 ใส่ระยะของแท็บที่ต้องการก็คือ 6.5 2 นะครับ ตั้ง alignment หรือว่าการจัดแท็บเป็นแนวไหนนะครับ ตรงนี้ผมใช้ right นะครับ และ 3 ตั้ง leader เป็นหมายเลข 2 จุดไข่ปลานะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม set นะครับ เพื่อเป็นการบันทึกค่าแท็บนะครับ ในกรอบก็จะมีแท็บเพิ่มเข้ามานะครับ 2 ตัวด้วยกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ คลิกไปที่แท็บเดิม 6 นิ้ว ซึ่งเป็นแท็บซ้าย ตรงนี้ผมไม่ต้องการใช้แล้วนะครับ ผมก็จะเลือกคำสั่ง clear นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ตั้งตั้งแต่ทีแรก คือผมต้องการจะให้เห็นว่าวิธีการบันทึกแท็บวิธีการล้างแท็บเนี่ยเขาทำอย่างไรนะครับ จากนั้นครับคลิกโอเค นะครับ เอาละสังเกตว่าแท็บ ปัจจุบันที่มีอยู่แท็บเดียวตอนนี้ก็คือ right tab อยู่ที่ระยะ 6.5 นิ้วนะครับ เริ่มกดแท็บบนคีย์บอร์ดเลยครับ กด นะครับ เราก็จะได้จุดไข่ปลาเนี่ยปรากฏขึ้นมานะ โดยวิธีเดิมที่พวกเราเคยใช้กันเราอาจจะกด Space Bar หรือไม่ก็กดจุดรัวๆนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นวิธีที่ ค่อนข้างลำบากนะครับ เอาละทีนี้นะครับเราจะใส่เลขหน้าของ chapter ที่ 1 กัน ตอนนี้เรากำลังสร้างตารางสารบัญแบบ manual นะครับ ก็คือแบบ ต้องทำลงมือทำเองนะครับ นี่นะครับ เลื่อนลงไปดูนะครับ chapter 1 อยู่หน้าเท่าไหร่ หน้าที่2นะครับ ก็ใส่เลข 2 นะครับ แล้วกด enter นะครับ จากนั้นป้อนชื่อหัวข้อเฉพาะหัวข้อหลักนะครับ กดแท็บเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่เลขเข้าไปนะครับว่า chapter 2 เนี่ยมันอยู่หน้าที่เท่าไหร่ นี่นะครับ อยู่หน้าที่ 3 นะครับ นะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับใส่ chapter 3 แล้วก็ใส่เลขหน้านะครับ ก็ดำเนินการให้ครบถ้วนทั้ง5 chapter นะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลนะครับ เฉพาะชื่อหัวข้อหลักนะครับจริงๆจริงๆในความเป็นจริงเราจะต้องป้อนหัวข้อย่อยอะไรต่างๆด้วยซึ่งมันอาจจะเป็นความยุ่งยากนะครับในการสร้างสารบัญนะครับเอาเป็นว่าสมมติเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับให้ป้อนแค่หัวข้อหลักแล้วก็ใส่เลขหน้านะครับ จากนั้นก็อาจจะจัดนะครับให้ข้อความนี้นะครับอยู่กึ่งกลางนะครับ ในบางกรณีอาจจะมีการจัดตัวหนาด้วยหรือว่าเพิ่มขนาดอะไรด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ นะครับตอนนี้ก็เป็นการสร้างตารางสารบัญแบบที่เรียกว่า Manual นะครับ Manual ก็คือลงมือทำเองนะครับ